สวัสดีครับพบกับเราเช่นเคยนะครับดนวัตโรงกลึงเดชอุดมรับซ่อมปั๊มตัวเดินรถเกี่ยวข้าวทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ วันนี้จะพาสมาชิกเพื่อนๆสมาชิกรถเกี่ยวข้าว นะครับ มาดูปั๊ม ดี ซี เจ็ดสิบ แล้วก็ ดี ซี หกแปด นะครับ ซึ่งปั๊มลูกนี้มีปัญหา หอนนะครับ อาการหอนนะครับ ลูกนี้ลูกค้าส่งมาแก้นะครับ บอกว่าอาการหอนไม่หาย เราทำการวิเคราะห์แล้วก็ เช็คหาสาเหตุจนเจอนะครับว่าเกิดจากสาเหตุไหนนะครับ ที่ทำให้ปั๊มหอนนะครับ ก็คือสาเหตุ จะเกิดจาก แผ่นเอียงนะครับ หรือว่าไอตัว swift plate นะครับ แล้วก็แผ่นรอง sweep plate เนี่ย ตัวนี้จะเป็นอะไรที่เราทำการแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะให้เพื่อนๆดูว่าสาเหตุที่ปั๊มหอนเนี่ยเกิดจากอะไร นะครับ ตัวนี้นะครับ สาเหตุก็เกิดจาก การสึกหรอของเจ้าตัว ไอตัวแผ่นเอียงนะครับ เมื่อใช้งานไปนานๆนะครับ แผ่นไอตัว รองหัวนิ้วเนี่ย จะ หมุน การทำงานของมันจะหมุนนะครับ แล้วก็ไปเบียด กับด้าน ขอบเสื้อนะครับ ขอบเสื้อทำให้เป็นร่องเข้าไป และทำให้แผ่นนี้ไม่หมุนนะครับ พอไม่หมุนและเกิดการขยายของร่องนะครับ ความลึกลึกเข้าไปจะทำให้แผ่นเอียง แผ่นรองหัวนิ้วเนี่ย สวิงได้เยอะ แล้วก็รูในก็จะไปเบียดกับเพลานะครับ สาเหตุนะครับที่เจอนะครับ รุ่น เจ็ดสิบ เนี่ยจะแก้ไขยากนะครับ เพราะว่าเสื้อเกียร์กับตัวแผ่นเอียงมอเตอร์ จะเป็นชิ้นงานที่ติดกันนะครับ แตกต่างจาก ดี ซี หกสิบ นะครับ ซึ่งถามซึ่งสามารถถอดแล้วก็เอาไปทำได้นะครับ แต่ตัวนี้จะต้องใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับในการทำนะครับ เพื่อจะปาดนะครับ ปาดแล้วก็ขยาย เมื่อทำการขยายเสร็จเรียบร้อยทำร่องอทำความลึกทำองศาให้ได้แล้ว ความโตของเจ้าตัวเบ้าเนี่ยจะโตขึ้น เราจ้องเราจะต้องสร้าง ผลิตชิ้นไอตัวแผ่นสวิปเพจที่เป็นแผ่นรองหัวนิ้วเนี่ยให้มีขยะให้มีขนาดใหญ่ เท่าๆกันกับรูเบ้าที่เราขยายนะครับ เพื่อไม่ให้ แก็บเยอะมากเกินไปนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นสาเหตุที่ทำให้ปั๊มหอน แล้วก็ทำให้ปั๊มไม่มีแรงหนึ่งอีกหนึ่งสาเหตุนะครับ ตัวนี้ปั๊มลูกนี้เราซ่อมไปลูกค้าไปใส่แล้ว นะครับ ใส่แล้วมีแรงนะครับ แต่ก็คืออาการหอนนะครับอาจะแนะนำให้ลูกค้านะครับ ให้พูดความจริงหน่อยนะครับ ก็คืออาการปั๊มแต่ละลูกเนี่ยมันจะแตกต่างกันอ่าไม่ใช่ว่ากลัวกลัวกลัวจะเสียตังค์เยอะนะครับ ก็ให้บอกความจริงเรามา ให้บอกอาการจริงๆของตัวปั๊มมานะครับ ว่าซื้อปั๊มมือสองมาหรือว่าปั๊มใช้อยู่ปัจจุบันหรือว่ายังไงนะครับ เราจะแก้ไขให้ ได้ตรงจุดมากกว่านะครับ ตัวนี้จะเป็นเสื้อปั๊มนะครับที่มีปัญหานะครับ จะเป็นรอยร่องนะครับ ดู ดูจาก อ่า เดี๋ยวจะซูมเข้าไปให้ดูนะครับ จะเป็นร่องนะครับ เป็นร่องลึกเข้าไป เมื่อทำการเอาแผ่นสวิปเพจวางลงไปเนี่ย มันจะจิกเข้าไปในร่องนะครับ ทำให้แผ่นไม่หมุนนะครับ พอเกิดการไม่หมุนของแผ่นแล้ว การทำงานของปั๊มก็จะมีเสียงดังเกิดขึ้นนะครับ ปั๊มลูกค้าท่านใดที่มีอาการแบบนี้นะครับ ก็ส่งมาให้เราแก้ไขได้นะครับ ตัวนี้ จะแก้ไขเป็นเคสๆเป็นจุดๆไปนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นแผ่นเอียงมอเตอร์ ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นมอเตอร์นะครับ เป็นมอเตอร์หมุน ตัวนี้ก็จะเป็นร่องเข้าไป เดี๋ยวผมจะมีรูปนะครับ รูปถ่ายที่ชัดเจนนะครับ ให้เพื่อนๆสมาชิกดูว่าแบบนี้สมควรที่จะเปลี่ยนนะครับ ถ้าเกิดไม่เปลี่ยนก็คือต้องแก้ไขนะครับ ส่งมาให้เราแก้ไขได้ ทางร้านเราสามารถแก้ไขได้ แต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนอะไรตัวนี้ก็ต้องสั่งนะครับ แต่เสื้อปั๊มเนี่ย จากจากข้อมูลที่ได้มาจากศูนย์จากทาง maker นะครับ เสื้อปั๊มนี่ไม่มีมือสองไม่มีอะไรนะครับ ก็คือ จะต้องซื้อยกลูกนะครับ ก็คืออ่าส่งมาแก้ไขได้ เพราะว่าผู้ผู้ขายผู้ ผลิตนี่เขาไม่ได้ทำเสื้อไว้ขายโดยเฉพาะนะครับ คือถ้าถ้าขายก็คือขายยกลูกนะครับ แต่นี่จะเป็นภาพนะครับ ภาพที่ รอยร่องรอยความเสียหายที่เกิดขึ้นจากตัวเสื้อนะครับ ตอนนี้อาการหอนนะครับ เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้ปั๊มไม่มีแรงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นสวิปเพจนะครับที่ เกิดความเสียหายนะครับ จะเป็นเกิดรอยไหม้นะครับ เหมือนกับหมุนไปแล้วก็หมุนไปแล้วก็หยุดแล้วก็หมุนนะครับ ตัวนี้จะเป็นร่องรอยการเสียหายจากตัว เพลานะครับ อันนี้ทำการ test ปั๊ม ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับ ลูกที่มีปัญหานะครับ ที่ลูกค้าส่งมาแล้วก็ เกิดอาการหอน แต่การเช็คปั๊มจากเครื่อง test ของเราก็จะเช็คได้เบื้องต้นนะครับ ก็คือไม่สามารถที่จะเช็ค โหลดที่เต็มที่ได้ เพราะว่าโหลดที่เราสร้างขึ้นมาเป็นตัวใช้ใช้เบรกนะครับ แล้วก็โซ่เป็นตัวเป็นตัวทำโหลดนะครับ มันจะ เช็คได้ไม่ได้ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ก็คือร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เฉพาะ เป็นจุดๆไปนะครับ พวกรอยรั่วพวกซีลประเก็นโอลิงความร้อนพวกนี้ได้หมดนะครับ ส่วนโหลดนี่ต้องไปใส่กับรถนะครับ แต่ก็คือถ้าปั๊มลูกไหนที่ไม่มีแรงจริงๆเนี่ย เราเราเบรกเนี่ยก็คือปั๊มหยุดหยุดไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือสามารถเช็คได้คือปั๊มที่ไม่มีแรงจริงๆนะครับ ตัวนี้ก็เช็คปั๊มก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ลูกนี้เป็นปั๊ม ดี ซี หกแปด นะครับ น่าจะเป็นรุ่นเก่า รุ่นเก่าเพลาจะยาวออกด้านด้านตูดของตัว ปั๊มชาร์จ ก็เช็ครอยรั่วเช็ค อุณหภูมินะครับ เช็คโหลดได้เบื้องต้น ตัวนี้เสื้อจากจากข้อมูลที่ได้จาก maker นะครับ คือเขาไม่ขายนะครับ เสื้อเราต้องเราต้องหาซื้อปั๊มมือสองทั้งลูกนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมันจะเป็นจะสมบูรณ์แค่ไหนก็เราก็ไม่รู้นะครับ แนะนำให้ลูกค้าส่งมาดีกว่านะครับ เราจะแก้ไขให้ได้ อ่ะลูกนี้ก็สมบูรณ์เสร็จเรียบร้อยนะครับ เตรียมส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ test ใช้ระยะเวลา test ไม่นานนะครับ เพื่อดูรายละเอียดเกี่ยวกับน้ำมันซีลโอริงนะครับ รายละเอียด อื่นๆนะครับ ก็ เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับปั๊มลูกนี้ packing เตรียมส่งกลับให้ลูกค้านะครับ เพื่อนๆที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ อาการปั๊มแบบนี้อาอาการหอนนะครับสำหรับรถ ทุกรุ่นนะครับ เราสามารถแก้ไขให้ได้นะครับ ติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาที่ ที่อยู่ตามที่ขึ้นไว้แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ไม่ว่าจะเป็นทางเฟซทางเพจทางช่องทาง YouTube นะครับ ก็สามารถติดต่อกันได้ โอเคครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามและ การติดตามรับชม ขอบคุณครับ